สวัสดีครับพี่น้องวันนี้วันที่สองวันศุกร์นะครับเดือนมกราคม ปีใหม่แล้วนะครับสองพันยี่สิบหกเมื่อวานนี้เราพูดถึงปีใหม่พ่อก็พูดแนะนำเรื่องราวต่างๆไปพอสมควรเกี่ยวกับปีใหม่วันนี้จะยังอยู่ในเรื่องของปีใหม่อยู่นะครับจะนำคำอวยพรที่ปกติทุกๆปีพ่อก็จะ เขียนคำอวยพรไว้ทุกๆปีทั้งคริสต์มาสและปีใหม่ก็เขียนไว้วันนี้จะขอกล่าวถึงคำอวยพรนั้นในโอกาสปีใหม่ก็ยังไม่สายเกินไปนะครับในปีม้านี้นะครับ ว่าพรปีใหม่ปีม้าก็บอกอย่างนั้นถึงเวลาปีม้ามาบรรจบขอให้พบประสบโชคโศกสลายคิดสิ่งใดได้สมหวังทั้งใจกายได้ผ่อนคลายสบายสุขกันทุกคน ขอพระแม่มารีศรีสง่า ภาวนาต่อทรงฤทธิ์ประสิทธิผล ให้ทุกท่านธรรมะมั่นบันดาลดล ไม่อับจนอยู่รอด ตลอดปีครับก็ยังไม่สายเกินไปเมื่อวานเราฉลองแม่พระ พระมารดาของพระเป็นเจ้าคือของพระเยซูเจ้าวันนี้ก็ขอแม่พระ ช่วยให้พี่น้องทุกๆท่านนะครับจะได้ เข้มแข็ง แล้วก็โดยอาศัยการภาวนาของพระแม่นั้นเราจะได้ประสบผลสำเร็จความสำเร็จต่างๆนะครับในปีใหม่นี้ ก็อยากจะพูด เรื่องราวของคำสอนของพระศาสนจักรบ้างนะครับว่าศาสนจักรสอนยังไง เอาเรื่องแรกเลยนะครับที่ พี่น้องจำได้นะเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วที่ผ่านมานะสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเนี่ยพระองค์ท่านก็ได้ทรงเรียกประชุมให้มีประชุม สมัชชาหรือว่าซีนอดขึ้นนะครับทั่วโลกทั่วโลก แล้วก็เป็นการประชุมซีนอดที่มีความหมายมีความสำคัญ อย่างมากนะครับกับเหตุการณ์ปัจจุบันการประชุมซีนอดสมัชชาของพระศาสนจักรนั้นมีเป็นระยะระยะนะครับเพื่ออะไรเพื่อจะได้ ปรับเปลี่ยนท่าทีหรือว่าปรับปรุงจะใช้ปรับเปลี่ยนปรับปรุงท่าทีหรือว่าทำให้คำสอนหรือว่าวิธีการดำเนินชีวิต ของเราซึ่งเป็นคริสตชนสมัยนี้คศสองพันยี่สิบหกเป็นอันเนี้ยยี่สิบห้า ยี่สิบหก สองพันกว่าไปแล้วคือในใน พันปีที่ที่สามก็ว่าได้เนี่ยนะเป็นอย่างไรให้มันตรงกับยุคตกสมัยเพราะว่ามันสังคมมันเปลี่ยนไปจริงๆนะสภาพของมนุษย์สภาพของดินฟ้าอากาศและนุ่มก็เปลี่ยนไป สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระองค์ท่านจึง เรียกประชุมซีนอด หมายความประชุมทั่วโลกเลยและวิธีประชุมเนี่ยพระองค์ไม่ได้จัดหัวข้อมาจากส่วนกลางกรุงโรมแล้วก็ว่าไปแต่พระองค์ตั้งตั้งเป็น สิ่งที่จะต้อง ให้ทุกคนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงตั้งหัวข้อมาแล้วก็หัวข้อของซีนอดที่สำคัญก็คือก็บอกว่าการก้าวไปด้วยกันไหมการก้าวไปด้วยกันก็คือหมายความว่าพระศาสนจักรในทุกภาคส่วนจะต้องดำเนินไปด้วยกันแล้วก็พ่อก็ชอบบ้างนะมีพี่น้องจำได้ใช่ไหมก็มีมีรูปรูปของ ซีนอดเนี่ยรูปของ กลุ่มชนในกลุ่มชนที่เดินไปด้วยกันนั้นก็มี ทั้งพระสังฆราชมีพระสงฆ์มีซิสเตอร์มีนักบวชมีฆราวาสก็เดินไปเป็นกลุ่มไม่ใช่เป็นสังฆราชถือไม้เท้าเดินอยู่ข้างหน้าก็ไม่ใช่แต่ในรูปนั้นนะถ้าจำได้นะก็ยังอยู่ตรงกลางด้วยซ้ำไปนะอยู่ตรงกลางพระสังฆราชอยู่ตรงกลางแล้วก็มีคนเดินไปมีเด็กมีเยาวชนก็เดินไปนะ การก้าวไปด้วยกันหัวข้อนี้สำคัญมากนะการก้าวไปด้วยกัน เสร็จแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือทาง คณะกรรมการของพระจักรส่วนกลางที่กรุงโรมก็ได้ออก questionnaire เรียกร้องแล้วก็เชื้อเชิญให้ทุกภาคส่วนนั้นมีส่วนร่วม ด้วยการทำ แบบสอบถามด้วยการหาข้อมูลไปจาก ไปยังทุกคนทุกชาติทุกภาษาทั้งทุกวัยไม่เว้นแม้กระทั่งพี่น้องที่ต่างความเชื่อก็ให้ขอความเห็นด้วย คนจะเป็นความรู้ไม่มีความรู้ก็ขอทุกภาคส่วนแล้วก็เขียนเป็นหัวข้อมาว่าจะดำเนินยังไงจะทำยังไงต่างๆและให้ทุกคนนั้นก็ลงสุ่มเสียงมาแล้วก็สุ่มเสียงสุ่มคะแนนมาแล้วก็ให้แต่ละ วัดทำมาแต่ละวัดก็ทำเป็นรวมกันมาเป็นสังฆมณฑลเป็นเขตอะไรก็แล้วแต่แล้วก็รวมกันมาเป็นพระศาสนจักรในประเทศนั้นแล้วก็ในพระศาสนจักรในทวีปแต่ละทวีปแล้วจึงเอามาซินเทซิสมารวมกัน มาร่วมกันพิจารณาสรุปเป็น ข้อความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนใช้เวลานานนะพี่น้องใช้เวลาหลายปี สองสาม ปีส่งไปที่กรุงโรมกรุงโรมก็เขียนกลับมาใหม่อะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นหน้าที่ของเราตอนนั้นพี่น้องก็ทราบดีใช่ไหมว่าเราก็ได้ทำกันได้ประชุมกันทุกภาคส่วนเหมือนกันนะแต่ว่าจะมากจะน้อยแค่ไหน ในส่วนตัวของพ่อเนี่ยเพราะว่าในประเทศเราเนี่ยนะก็ยังหรือว่าในจะว่าในทั่วไปก็ได้ยังน้อยอยู่นะจะรู้กันก็เฉพาะ บรรดา นักบวชบรรดาพระสังฆราชหรือกรรมการถึงมันยังไม่ลงไปถึงประชาชนหรือว่าคนที่อยู่รากหญ้าพอสมควรเพราะฉะนั้นช่วงนี้ช่วงต้นปีเนี่ยแหละพ่อก็จะพูดถึงเรื่องพวกนี้ และเพื่อเชื้อเชิญเราความจริงซีนอดเนี่ยได้สรุปแล้วมีข้อบทสรุปออกมาแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรแล้วก็ส่งกลับมาแล้วแล้วก็บอกให้ไม่ต้องรอกฤษฎีกาที่จะออกหรืออะไรหรอกก็นำสิ่งที่ประกาศมาเนี่ยไปปฏิบัติได้เลยในวัดในที่ต่างๆที่เราอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็พรุ่งนี้หรือว่าวันต่อๆไปพ่อจะพูดถึงเรื่องนี้ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอพี่น้องได้มีความสุขและก็ทำชีวิตของตัวเองให้มีความชื่นชมยินดีกับเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่นี้ต่อๆไปนะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด